ที่นี่จะเป็น หินนะคะ หินทั้งหมดเลยชายหาดเขาจะเป็นหิน แต่สีน้ำทะเล น้ำใสมากนะคะ อันนี้ทะเลอะไรลูกเขาเรียกทะเลอะไรนะ มันตีเลเนียนเหรอ ใช่ไหม เรียนหรือยัง ซาร่าหันหน้ามาหน่อย ยกมือสูงๆ แล้ว ระวัง ระวังรถ ซาร่านะคะอายุสิบสองปี
พรุ่งนี้สิบสอง
ระวังระวัง วันนี้อากาศแบบสดใสมากอ่ะ มาได้ยินไหมคะนะมา
มาทะเลครั้งที่สุดท้ายสิบเอ็ด
โอเค
อุ้ยแม่ดูไข่มุกดิ
ไหนไหนไหน ที่ไหน หาที่ไหนหาซากมันดิ ชื่ออะไรดูชื่อดูชื่อเป็น
มันไม่มีชื่อมันมีเขียนแต่วานิลา
มีมีมี อ้าวเหรอ
ฟัน
เอออยากกินอ่ะ
เดี๋ยวจะใครขึ้นเราเราก็
มันทำร้านที่นี่อ่ะ
นี่ไงแม่ข้างใน
อ้าวจริงอ่ะ
อะไรบ้าง
ใช่ไหม
นี่ไงคุณพื้นกันมาดูพื้นก่อน
ดูสิ
อันนี้ฟาราซีไม่ใช่
นี่ไงไข่มุกว่า ซาร่าลองไหม นี่ไงนี่ไง
ไม่อยากลอง
ฮะ
เคยลองที่หลัง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้มัน อันนี้อะไรเคฟเหรออันนี้ชานมไข่มุก อันนี้เป็นอะไรนะของนี้เขาเรียกอะไร
ที่ที่ไทยก็มีเซเว่น
แม่อันนี้เป็นของอันนี้มันเป็นของแบบ
แต่ ของแท้
พิเศษของของนี้อ่ะ อันนี้มีรสชาติอะไรบ้าง นี่อันนี้สองยูโรสามสี่ห้าอุ้ยเหรอ
ไม่แก้วนะ
โอ้ย อันนี้เครปอืมเอาไหม
ไม่เอานะแม่ เอา
โอเค ยัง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 ไม่แค่ดู
ไม่เอา
โอ้ยนี่ร้านอะไร
เอาไว้ประตูนะเนี่ย
นะ
ประตูนะเนี่ย
คืออะไรเป็นกร
เอาไว้ประตูไง
มันอันนี้ผ้าเช็ดมือข้างข้างในในอันนี้จะเป็นของฝาก อาโชว์โชว์ภาพดิ
มีนิส
อันนั้นเป็นอะไรโรงแรม อะไร
ไม่เป็นหอย
อันเท่าไหร่ อุ้ยเส้นหนึ่งห้ายูโรเลยอ่ะ โอ้ my god อันนี้ อันนี้ก้อนหินใช่ไหมตาราง เก้าจุดเก้ายูโรก็สิบยูโรนั่นแหละเนาะ สิบ
นี่ไง
เดี๋ยวค่อยมาดูมันร้านของฝาก นี่กระเป๋าสวยอ่ะ เนี่ย
ดูคนละอย่างเลยหนูดูอันนี้อยู่
สวยอ่ะ อันนี้ยี่สิบเก้ายูโร อันนี้ก็แม่ก็เห็นแล้วไหนโชว์ดิ
ข้างในไม่มีกระเป๋า
อ่า เท่าไหร่อันเนี้ยกี่ยูโร
สิบยูโร
กระเป๋าบน อันนี้กล้าใส่ปะ กล้าใส่สีเขียวนะ
กางเกงอะนะ มันเป็นเวลาป่ะน่ะแม่ดูหมวก
วันนี้อากาศสวยมาก ที่นี่จะเป็น หินนะคะ หินทั้งหมดเลยชายหาดเขาจะเป็นหิน แต่สีน้ำทะเล น้ำใสมากนะคะ นี่ทะเลอะไรลูกเขาเรียกทะเลอะไรนะ มันตีเรเนียนเหรอ ใช่ไหม เรียนหรือยัง ตาล่าหันหน้ามาหน่อย ยกมือสูงๆ แล้ว